สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เจอกันที่ช่องพวงเพชรนะจ๊ะเนาะ พ้อกันวันที่ยี่สิบห้ามีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะจ๊ะเนาะ เวลาก็ประมาณ ห้าโมงกว่าๆนี่แหละจ้ะ เวลาโพเพแล้วล่ะ มีหอดเสียงเพลงได้พี่น้อง เขาเจ้าม่วนกัน โอ้ยนี่ว่าจะให้เบิ่งว่ามันยอดจังไดบัดดึงขึ้นบัดออกมาเลย จังสีเนี่ยก็คันว่าเอาไปปลูกกำลังนี่ พอดีเลยได้นี่พี่น้อง พี่ ไปจับเพิ่นเพิ่นเลยหักขึ้น Purple Sweet Rose Purple Sweet Rose เนาะ แปลงนี้ งามคักพี่น้อง สะออนยอดค่ะยอดยอด เพิ่งเอาหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแห้งโพดเนาะ นี่ เดี๋ยวสิให้เพิ่นมาลื้ออัน ให้ขึ้นร่องนะจ๊ะเนาะเพราะว่าหันให้เลื่อยลงจังซี่นี่ เพิ่นก็สิเลื่อยไปเรื่อย สิบ่เป็นหัวจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งงามโพด เขาถึงว่าปลูกมันหันว่าหน้าฝนมันก็งาม งามเกินมันก็สิบ่ลงหัวก็ย้อนว่ามันเลื่อยไปเรื่อยเนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันเฮาลื้อขึ้นเนี่ยก็เอาแหละหัวใหญ่คักแล้ว คันเฮ็ดได้เด้ แต่ว่าเบิ่งนี่ล่ะแต่ละต้น ต้องขยันคักเด้ ต้องขยันอย่างบักคักเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าสั่นบ่เป็นหัวเด้นี่ บ่ลงหัวนะเพิ่นก็สิลงเพิ่นก็สิแย่งอาหารกันไปเรื่อย เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาเฮ็ดมื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะ สิมาอัปเดตให้เบิ่ง ว่าให้นี่งานนี่ ประมาณสองงานเกือบสามงานเนาะ ว่ามีสายพันธุ์แน่หยังแน่เนาะ มีม่วงเพอร์เพิล ม่วงโอกินะว่า แล้วก็ แล้วก็ไอเบนิฮารุกะเนาะ เมื่อกี้นี่กะสิเป็นม่วงเพอร์เพิลเนาะ อันนี้ม่วงโอกินาวาอยู่นี่ จ้ะพี่น้องมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละจ้ะแต่ว่าต้องมาเบิ่งอยู่หัวอีกเทียนึง เบิ่งเบิ่งเพิ่นลงพี่น้องแต่ให้เบิ่ง โอ้ยเบิ่งงามขาด งามเกินพี่น้องเอ้ย ให้มันอยู่แต่หม่องนี้ไหมพี่น้อง นี่ให้มันอยู่แต่โคนมันจ้ะ เอาก็โกยขึ้นไปจังสี่ ขึ้นจังสี่ไหมพี่น้อง ให้มันเกยขึ้น เฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ คือให้มันอยู่แต่หม่องนี้นะจ๊ะ นะ โคนมัน ดึงบ่ระวังก็สิขาด เพราะว่าเพิ่นกำลังกรอบนะจ๊ะ ฝนใส่ไม้สิต้นก็กำลังกรอบ แต่เล่นอันแต่ลงจังซี่น่ะ เพิ่นก็งามแหละเนาะ เพิ่นก็สมบูรณ์แหละ เพิ่นก็เลื่อยไปเรื่อยเนาะ เท่ากับว่า ดินมันสมบูรณ์น้ำสมบูรณ์นะจ๊ะ ฝนตก จังซี่เพิ่นก็สมบูรณ์คักแล้ว แต่มันเราต้องมาดึงขึ้นจังซี่ นะฉันก็เลื่อยไปเรื่อย โอ้ย งามพี่น้อง เบิ่งยอด งามคัก งามคัก งามแน่ ม่วงโอกิ ม่วงเพอเพอม่วงโอกิ อันนี้มาเบิ่งไอ้เบนิฮารุกะเนาะ เบนิฮารุกะนี่ ซื้อมันอัน ในห้างไมโครแม่จ้ะพี่น้อง สองกิโลแม่จ้ะ เอามาเพาะใส่ เอามาเพาะใส่ไอ้ตะกร้าแม่จ้ะ ได้ประมาณนั่นสองร้อยยอด เนี่ย ได้สองรองนี่ ที่ให้ที่ให้เบิ่งก่อนหน้านั้นเนาะ ได้สองรองนี้ บัดนี้เพิ่นงามแล้วบัดนี้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่ ยอดก็งาม อืม ตะกี้อันถามยอดเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าขายกันในในกลุ่มเนาะ ถามว่ายอดเบนิเท่าใดตอนนั้นเพิ่นตอบว่า แปดบาทเก้าบาทเนาะ แพงคักยอดของเบนิ เพราะมันเป็นมัน ก็สิว่าเบนินี่ ซื้อมากินจากไมโคร คือมากนะจ๊ะมันมันหวานมันแซ่บสีเหลืองเป็นพันธุ์สีเหลืองเนาะ หัวข้างในสีเหลืองข้างนอกก็สิเป็นสีออกม่วงๆจักหน่อย ม่วงๆนิดๆแดงๆม่วงๆอะนะ อันนี้มันหยังคือดินแตกบ่แม่นลงหัวแล้วติจ้ะพี่น้อง โอ้ลืมบอกพี่น้องไปว่าเพิ่นอายุเท่าใดเนาะอายุวันเพิ่นกะ ประมาณสี่สิบห้ามื้อจ้ะ นั่น งามงามพี่น้อง ปุ่นนะ โอ้ย ให้เบิ่งยอดคักๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิโทกให้เบิ่ง เบิ่งแหน่ สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยู่ใกล้ๆนะจ๊ะเนาะ สนใจยอดไปปลูกนะจ๊ะเด้อทักแชทมาเลยเด้อจ้ะ เบอร์กะศูนย์แปดสอง ห้าสองหก สามห้าเจ็ดสี่นะจ๊ะเนาะ ศูนย์แปดสองห้าสองหกสามห้าเจ็ดสี่หันสนใจ ยอดมั่นเนาะ มีหลากหลายสายพันธุ์มีทุกสายพันธุ์ที่เป็น ที่เป็นของญี่ปุ่นก็สิมี มี มีเบนิฮารุกะ สวีทไทจง ไวท์ซากุระสายน้ำผึ้งอินโด อโนอิโมะ แล้วก็ ส้มโอกินาวาแล้วก็ เอ่อซิลสวีทแต่ว่าเดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเบิ่งอันที่ว่าที่ว่าหลังๆเนี่ยซิลสวีทนี่นะ ปลูกหลังๆดอกเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะมื้อหลังก่อน แต่มื้อนี้อยากจะให้เบิ่งเบนี่นี่แหละจ้ะ คือดีดีดีคักดีคักเพราะว่า ปลูกได้แบบว่า จริงๆแล้วฝนตกจังสี่ประมาณเดือนมีนานี่ ปลูกมันเดือนเกือบสองเดือนนี่ถือฝนจังสี่นี่เหมาะเลยถือจังหวะคักพี่น้องมันสิถือจังหวะช่วงที่ปลูกปลูกประมาณเดือนสองเดือนนะจ๊ะไปสองเดือนนะแต่หลังจากสองเดือนกว่าสิ สิเข้าสามเดือนถือฝนมันก็บ่ดีเนาะมันก็สิเน่ามันกำลังสิลงหัวมันก็สิเน่าเนาะแต่ช่วงนี้มันกำลังแบบ เร่งการเจริญเติบโตนะ ถือฝนถือหยังไปสิมันก็มากแล้วเนาะมันก็สิ งามแบบนี้แหละ มันก็สิคันงามมันก็คือว่าหัวมันก็ต้องงามต้องใหญ่เนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่ามันสมบูรณ์อ่ะเนาะ จ้ะเบิ่ง โอ้ย สิ คันว่าอัน บ่ดึงขึ้นเพิ่นก็สิเลื่อยเพิ่นก็สิอาหารเพิ่นก็สิไปเรื่อยเพิ่นก็สิบ่ลงโคน เพิ่นก็สิมาอยู่นี่ พอเคยลองปลูกเบิ่งแล้วว่าเป็นหยังคืออย่างอย่างเช่นสวีทไทจงนี่ว่าเป็นหยังคือบ่เป็นหัว แกงงคือกันเขาว่าเอ้า ปลูกมันญี่ปุ่นคือบ่เป็นหัวแต่แถมเลื่อยไปเรื่อยๆจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง มันบ่เป็นหัว ดึงขึ้นต้องขยันมาดึงขึ้นให้มันอยู่แต่โคนจ้ะ จังซี่ ถ้าว่าดึงบ่ดีมันก็สิแตกสิหักไปเนาะ มันก็สิหัก เบิ่ง ถ้าว่าดึงได้เนี่ยมันก็สิหัวใหญ่งามค่ะ แต่คันเฮาบ่ดึงเนี่ยเฮาต้องมาตัดยอดเด้พี่น้อง ตัดส่วนยอดนี่ออก ตัดยอดออก เพื่อหยุดการเจริญเติบโตเขาไหมคือเอิ้นว่า เอายอดออกเพื่อ ดักยอดไว้บ่ให้มันไปอะนะให้มันลงไปที่หัว จังซั่นนะเพราะว่าตามที่ไปอบรมมานะจ๊ะเนาะ ก็เว้าตามอาจารย์ที่เพิ่น เรียนจบอันเกษตรมาแหละเพิ่นก็ให้ความ อันกระจ่างในเรื่องนี้ว่าเป็นหยังคือบ่ บ่ลงหัวน่ะนะพี่น้องแต่รู้สึกว่าดินมันแตกนี่มันคืออหยังมัน แต่ว่าก็ ถ้าเป็นสิเป็นมันแครอทพวกนี้มันก็เตรียมที่ลงหัวเนาะแต่เบนี่นี่ เบนี่บ่มั่นใจเดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกเทื่อนึงว่า ประมาณเกือบสองเดือนนี่ มันมัน มันดินแตกแล้วมีหัวมานี่มัน มันบ่อยากขุดเบิ่งเนาะ บ่อยาก ง่ายเบิ่งนะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวหยังเพิ่นก็สิมานะ โอ้ยงามเอาโพดเอาโพดเนาะเบิ่งแหน่ โอ้งามค่ะพี่น้องอยากได้พันธุ์เด้อจ้ะเด้อโทรมาได้เลยจ้ะ ศูนย์แปดสองห้าสองหกสามห้าเจ็ดสี่นะจ๊ะเนาะไหลพ่วงเพชร สายพันธุ์มันหวานหยอดกำลังพอดีปลูกพี่น้องฝนกระตกไม่ไหม้จังเสียเป็นตะลุ่งปลูกเด้ คันมีพื้นที่หลายๆคือเจ้าก็สิปลูกอยู่พี่น้องเป็นแบบมีทีบ่หลายอะนะจ๊ะ เนาะก็เสียดายอยู่ เฮาเอาไปย่ำใดลงไปย่ำใดก็ บ่พอบ่บ่ พอกับที่ต้องการของลูกค้าเนาะ มื้อนี้เดียวเดี๋ยวมื้อนี้อัปเดตแค่นี้ก่อนได้จ้ะเด้อเพราะว่า ทางผุ่นก็มีเป็นของมันนั่นสายพันธุ์สบิดไทยจงกับไวซากุระเดี๋ยวมือหลังสิให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามกดติดตามกด ซับตะไคร้ให้เด้อจ้ะเด้อ มือหน้ามือหลังเดี๋ยวสิเอามาอัปเดตอันสายพันธุ์สวีทไทยจงกับไวซากุระให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ทิ้งท้ายด้วยนี่แหละพันธุ์เบนินี่แหละจ้ะ พี่น้องคันอยากได้ สนใจก็ทักมาได้เลยจ้ะ ขายบ่แพงเลยจ้ะไหลพวงเพชรบ่เคย ขายแพงน้ำเขาจักเทีย พี่อันนี้ม่วงโอกินาวา ลองทั้งคุณ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า